มาแล้ว beartai ITQ ผู้ชมครับวันนี้ผมดีใจที่ผู้แข่งขันของเรานะครับในคลิปนี้นะครับนักร้องนักแสดงพิธีกร แล้วก็แน่นอนละครับ YouTube วันนี้เธออยู่กับเราครับพบกันเลยกับส้มมารี ถามเกี่ยวกับส้มมารีอีกครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าคุณสร้าง channel นี้ขึ้นมาเมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรและปีอะไรครับ <laughs>
โห
อ้าวกลายเป็นยากไป
อันนี้มันยาก มันยาก
Spotify เป็นบริษัทสัญชาติใดฮะ
โอ๊ยทำไมหนูไม่รู้มาก่อนว่าหนูแบบมีสิทธิ์จะได้ตู้เย็น พี่รู้ไหมโฮมโปรเพิ่งมาส่งตู้เย็นหนูวันเนี้ยวันนี้เลย right now หนูเพิ่งกดซื้อตู้เย็นไปอ่ะ ใช่ใช่พี่โจ๊ก พี่โจ๊กจ๋า แบรนด์อะไรไม่ใช่ แบรนด์อะไรไม่ใช่สัญชาติจีน Lenovo ดี เจ ไอ กับ Dell อะไรที่ไม่ใช่จีน หาเร็วมี สี่สิบห้า วิ เออ เร็ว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 
เป็นคำตอบที่ที่